วันนี้แม่โอ๋จะพาทำขนมปังเนยสดนะโรยด้วยน้ำตาลแบบนี้นะคะ แบบเนยแบบจุกๆน้ำตาลฉ่ำๆนะคะอ่ะโอเคเริ่มเลยนะคะ แป้งขนมปังนะคะสองร้อยห้าสิบกรัมนะใส่ลงไปแป้งเค้ก สี่สิบ กรัมนะคะ น้ำตาล ห้าสิบ กรัมเนาะและทีนี้อันนี้เป็นเกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะยีสต์ หก กรัมนะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า ห้าสิบ กรัมนะคะกลิ่นวานิลาหน่อยนึงนะประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะแล้วทีนี้ใส่ไข่ไก่ไป สองฟองนะคะตอกใส่ลงไปเลยนะคะใช้ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยเนาะพอใส่เสร็จเรียบร้อย เราจะใช้พายคนก่อนนะคะคนให้เขาเข้ากันนะคะพอให้เข้ากันไม่มีเม็ดแป้งละใส่เนยลงไปค่ะเนยจืดร้อยกรัมนะคะอ่ะถ้าเกิดเนยเค็มลดเกลือลงเลยนะไม่ต้องใส่นะคะอ่ะโอเคทีนี้ก็นวดนะคะนวดไปเรื่อยๆจนเนยกับแป้งเข้ากันดีนะคะนวดแบบนี้แหละนะคะนวดนวดขยำขยำไปนะพอเขาเข้ากันดีได้แบบนี้ละนะคะแม่โอ๋ก็จะพักแป้งเนาะพักแป้งสักสิบนาทีนะให้แป้งเขาคลายตัวหน่อยนะคะพอแป้งคลายทีคลายตัวได้ที่ละนวดต่อเห็นไหมพอเขาคลายตัวแล้วเขาจะไม่ค่อยติดมือนะนวดไปจนแป้งเนียนแบบนี้เลยนะเห็นไหมแป้งเขาจะเนียนแบบนี้นะใครมีเครื่องก็ใช้เครื่องก็ได้นะคะพออันนี้เสร็จก็คลึงนะคลึงหน้าให้ตึงเสร็จเรียบร้อยพักให้แป้งขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะอ่ะก็พอแป้งขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วนะเอาออกมาเนาะ เอาออกมาแล้วทีนี้ว่าแบ่งก้อนแบ่งไซส์นะใครจะทำไซส์เล็กไซส์ใหญ่ได้หมดเลยนะในคลิปแม่โอ๋ทำเป็นค่อนข้างที่จะแผ่นใหญ่นะก็แบ่งเป็นสี่ก้อนนะถ้าเกิดใครชอบแผ่นเล็กก็ลดขนาดเอานะคะคลึงนะคลึงแบบนี้แหละนะอ่ะทำง่ายอันนี้ไม่ต้องไล่ลมก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะไปรีดอยู่ดีเนาะอ่ะก็คลึงให้กลมเพื่อง่ายต่อการรีดนะคะอ่ะโอเคพอทำเสร็จเรียบร้อยคลึงเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวเราก็จะรีดแป้งการรีดแป้งก็แบบนี้เลยนะคะคลึงไปนะไล่ซ้ายไล่ขวาไปแบบนี้แหละเนาะเอาให้อ่าฟองอากาศออกให้หมดนะคะอ่ะพอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปพักไว้บนถาดแบบนี้แล้วพักไว้สิบนาทีนะคะอ่ะพอครบสิบนาทีแล้วแป้งจะฟูขึ้นมานิดนึงใช้นิ้วจิ้มค่ะจิ้มให้ทะลุเป็นรูไปถึงข้างล่างเลยนะอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราเอาเนยใส่ไปมันจะไม่อยู่เนาะอ่ะจิ้มสักห้ารูแล้วก็เอาเนยตัดเป็นหนึ่งคูณหนึ่งเซนนะอ่ะใส่ลงไปเลยนะตามรูที่เราทำแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะอันนี้ก็น้ำตาลทรายธรรมดานะไม่ใช่ไอซิ่งนะคะใส่ไปเลยชอบหวานแค่ไหนนะคะตามได้เลยอันนี้ตามสะดวกเลยนะคะอ่ะโอเคแล้วทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยนำไปอบนะคะเตาอบที่แม่โอใช้นะใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะอ่ะตามที่แม่โอขึ้นให้เลยเนาะอบไปเลยสิบห้านาทีนะคะไฟ ร้อยแปดสิบ บนล่างเนาะอ่าก็เนี่ยเห็นไหมเนยเขาละลายอย่างฉ่ำเลยนะคะพอเสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้ละเราก็สามารถรับประทานได้เลยเนาะอ่ะแป้งจะนุ่มมากนะคะโอเคงั้นแม่โอ๋จบคลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ